สวัสดีครับ ผมกล้วยเบสคาร์ออโต้นะฮะ วันนี้น้องกล้วยจะพามาดู Toyota YARIS 1.2G ฮะ สภาพดีคุ้มค่าเกินราคาไปดูกันครับ ครับผมมาดูเลยฮะ คันนี้เป็น Toyota YARIS 1.2G นะฮะ ปี 2015 นะครับพี่ดูเลยฮะ สภาพดีมากๆเลยดู โดนแดดแล้วเงาแวบๆเลยนะฮะ ดูนะฮะ สภาพดีมากๆเลย คันนี้ป้ายแดงนี่เกือบ 600,000นะฮะ เบสคาร์ออโต้เปิดราคาดีมากๆเลย ลงมาเป็นครึ่งเลยนะฮะ ถือว่าราคาดีมากๆเลยฮะดูฮะ ดูเลยฮะจากสภาพโดยรวมถือว่าโอเคมากๆเลยนะ คันนี้บอกเลยใช้งานแค่หลักหมื่นกิโลครับ หลักหมื่นกิโล ดูเลยฮะ สวยเลย รวมๆแล้วสวยมากๆเลยฮะ ดูเป็นไงฮะ เป็นไงครับ เป็นไง สวยจริงๆฮะ เดี๋ยวพาไปดูภายในพร้อมๆกันเลยครับผม ครับผมมาดูภายในกันเลยฮะ คันนี้สภาพดีเกินราคาจริงครับ ดูเลยฮะ น้องกล้วยเห็นทุกมุมเลยฮะดูฮะ สภาพดีมากๆเลยฮะดู ไม่มีร่องรอยการใช้งานเลย ทุกอย่างมีสภาพเดิมๆหมดเลยนะพี่นะ อยู่ในสภาพเดิมๆหมดเลยครับ ดูฮะ เป็นไงฮะ น้องกล้วยให้ดูทุกมุมเลยนะครับ ดูเป็นไงฮะ โอ้โห สภาพดีเกินราคาบอกเลยคันเนี้ย ดีจริงๆฮะ โอ้โห ดูเลย เป็นไงฮะ ให้เห็นทุกมุมเลยนะ อันนี้ไม่ได้โม้นะ ไม่ได้การตลาดนะ ดูเลย บอกให้เลย นี่แค่ในคลิป ถ้าเห็นตัวจริงอะบอกยิ่งกว่านี้อีก ดูเลยฮะ ทุกอย่างในสภาพเดิม เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์แล้วก็ไปดูเครื่องยนต์กันครับ ครับผม คันนี้ไมล์แค่70,000โลพี่ดูฮะ70,000โลนั่นเองพี่ เป็นเครื่องยนต์ก็สภาพคือว่าน้องๆป้ายแดงอ่ะพี่ ไปดูเครื่องยนต์พร้อมกันเลยฮะ ดูฮะ มาดูกันเลยครับ ถ้าเครื่องยนต์หลวมนะก็บอกให้ ถ้าดึงตัวนี้ออกมานะฮะ เครื่องยนต์ร้อนๆนะ ควันเจาะขโมงโฉงเฉงเลยพี่ดู เบสคาร์ออโต้กล้วยทิ้งเป็น10 วิ 20 วิก็ไม่มีปัญหาครับ เป็นไงฮะ เป็นไงพี่สภาพแบบนี้ ครับ สวัสดีครับ ผมกล้วยเบสคาร์ออโต้นะฮะ รถมือสองสวยๆ สภาพสมบูรณ์แบบนะฮะ ทุกอย่างไปกลับในความเป็นจริงนะพี่นะ เหมือนคันนี้เลขไมล์แค่หลักหมื่นโล น้องกล้วยบอกเลย เลขไมล์แค่หลักหมื่นโล เรื่องเครื่องยนต์เรื่องอะไร มันก็ยังใช้ได้อีกยาวนาน ทุกอย่างน้องกล้วยบอกเลยฮะ อยู่ในความเป็นจริงฮะ เราดูแลทุกอย่างฮะ ตั้งแต่วันที่พี่จองจนวันถึงการปล่อยรถเราดูแลครับ บอกเลย เสร็จสรรพอยู่ในความเป็นจริง เราบริการทุกอย่างฮะ ยันถึงเรื่องธนาคาร ทุกธนาคารทุกเครือข่าย เป็นเครือข่ายของเบสคาร์ออโต้ทั้งหมดครับ ไม่ว่าคุณพี่จะประกอบอาชีพอะไรอยู่ตรงไหนของประเทศไทยเราทำได้หมด เอาดีๆนะพี่ไม่ติดตลกนะเอาอาชีพที่มันแบบว่า ทำมาหากินสุจริตนะพี่ไม่ใช่ติดตลกอาชีพเทาๆไม่รับนะครับ มันเป็นไปไม่ได้เนาะ โอเคครับยังไงก็มีอะไรให้น้องกล้วยรับใช้ครับขอบคุณครับ